สวัสดีครับตอนนี้ของ Re-Fav ครับวันนี้เรามานอกสถานที่ <laughs> เนื่องจากเดี๋ยวเราจะมา test อุปกรณ์กันที่เป็นลำโพงราคา 440 บาทของผมที่สั่งมาจาก Tiktok นะแล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็เหมือนกันละเหมือนกับเราไปเล่น เปิดหมวกอะไรจะไหวหรือเปล่านะฮะวันนี้ก็จะมีกีตาร์ที่เป็นกีตาร์ wireless นะใครมีกีตาร์ GTRS นะเอามาใช้ตอนนี้อุปกรณ์ที่เราต่ออยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะมาดูกัน อันนี้คือทุกอย่างเป็น wireless แล้วแต่ว่าของผมจริงๆแล้วต้องใจจะหาตัวแปลงที่ ต่อเข้าตัวนี้ aux in นะแต่ว่าหาไม่เจอก็เลยใช้ตัวนี้มาเพิ่มได้นะฮะตัวนี้ก็จะสามารถ control เสียงได้อีกนะฮะถ้าเรามีตัวพวกประมาณ Soundcard V8S นะมัน200 กว่าบาทเองมั้ง ประมาณเนี้ยนี่ก็ต่อใช้ wireless ของกีตาร์ GTRS นะ อันนี้เปิด volume อยู่ประมาณแค่นี้เองนิดเดียวแต่ว่าโคตรดังแล้วล่ะ เราก็จะใช้พวก foot switch เนี่ยที่สามารถที่จะเล่น ไปเรื่อยเป็นราวได้นะกีตาร์ก็จะอยู่นู่น นี่เรามาเล่นข้างนอกโดยที่ไม่มีอะไรที่ต่อกันกับ ไฟฟ้านะก็ทุกอย่างเป็นแบตเตอรี่หมด เดี๋ยวมาลองดูนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ โทรศัพท์ เปิด เขาเรียกว่าอะไร backing track เล่นไปพร้อมกันได้นะฮะเดี๋ยวผม นี่ก่อนเพราะร้อนมากข้างนอก เดี๋ยวผมจะเปิด backing track ไปด้วยแล้วกัน
This is Artlist.io.
ดังแล้วนะนี่ก็คือเชื่อมต่อกับกีตาร์นะ
Built to empower your business with high quality.
กีตาร์ GTRS เปิด backing track มาเล่น อันนี้เปิดประมาณครึ่งหนึ่งเห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองกันดู โหเสียงมันนะค่อนข้างจะเหลือเยอะเลยล่ะ นี่ใครไปเปิดหมวกนี่น่าจะได้เลยนะ เดี๋ยวผมหาเสียงแตกก่อน โหยังดังอยู่ ผมเปิดเสียง backing track เพิ่มขึ้นแล้วกัน มันยังดังได้อีกเยอะนะจริงแล้ว เราก็เลือกเพลงถ้ายากเลย อาจจะต้องไป เซตเสียงเอานะ โอ้ยแค่นี้ก็ดังมากๆนะสำหรับของตรงนี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจเอาไอ้ลำโพง440 บาทไปเปิดหมวกกับกีตาร์ GTRS เนี่ย สบายมากเลยนะเสียงมันเหลือมากนะฮะ เนี่ย แต่ว่าถ้าบอกต้องไป balance เสียงเอาเองนะฮะตรงนี้ถ้าต่อ wireless กับ ตัว sound card น่าจะดีกว่า เพราะว่าตัว Soundcard V8S นี่มันสามารถที่จะ ต่อไมโครโฟนได้ด้วยนะฮะแล้วก็ เห็นไหมเสียงมันเหลือเฟือ ดังมากๆอ่ะ แค่นี้ก็ จัดได้แล้วนะ ไม่มีปัญหาเลย ตัวลำโพง 440 ตัว Soundcard V8S ก็ 200 กว่าบาทนะฮะ รวมกัน2อย่างนี้มันเพิ่มกำลังการขยายได้เยอะมากแล้วเราก็มา control มันได้อีก นี่มีเสียงเล่นให้ด้วย อย่างเงี้ย มีลูกเล่นด้วยประมาณนั้นแล้วก็ถ้าใครมีกีตาร์ GTRS เนี่ยเอาออกไปเล่นคนเดียวได้สบายเลยกับ backing track แล้วก็ ต่อไมโครโฟนกับ ตัว V8S นี่ร้องเพลงได้เลยนะ ลองดูฮะเผื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนพี่น้องๆนะฮะที่มีอุปกรณ์อยู่เหมือนผมนะก็ลองเอาไปใช้งานดูก็แล้วกันแล้วก็สามารถที่จะ wireless ได้ทุกอย่างนะฮะทุกอย่างเป็นบลูทูธที่ต่อ โดยที่เราไม่ได้มีแบตเตอรี่อะไรเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่มีไฟฟ้าเราไม่ต้องเสียบไฟฟ้าเราใช้แบตเตอรี่ทั้งหมด นะประมาณนี้ ได้เลยนะฮะ อันนี้ขนาดเปิดนิดเดียวยังดังเลย ยังไม่ได้เซตอะไร เสียงก็ใช้ได้เลยนะ นี่เราก็ยังมา EQ ตรงนี้ได้อีกนะมันมีเสียงแหลมเสียงทุ้ม เหลือเสียงเหลือมากมายนะโอเคเพื่อเป็นไอเดียนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ